สามตำแหน่งของร่างกายนะครับ ถ้าคุณเกร็งแล้วคุณจะรู้สึกว่าไม่สบาย ตำแหน่งที่หนึ่งผมอยากให้ลองสังเกตดูที่ฝ่าเท้านะครับว่าฝ่าเท้าของคุณเนี่ยวางลงระนาบกับพื้นหรือเปล่า ถ้าวางลงแล้วมีลักษณะที่แบนราบอยู่กับพื้น ไม่มีลักษณะของการเกร็ง คุณจะรู้สึกว่าสบายในอันดับแรกนะครับ และส่วนที่สองนะครับ คุณลองดูที่ฝ่ามือของคุณว่าฝ่ามือของคุณมีอาการเกร็งหรือเปล่า ถ้าคุณผ่อนฝ่ามือให้สบายๆนะครับ เป็นไปตามธรรมชาติ คุณจะรู้สึกว่าร่างกายของคุณจะผ่อนคลาย และส่วนที่สามนะครับ เป็นส่วนที่สำคัญมาก ก็คือบริเวณใบหน้า ผมอยากให้เน้นตรงหัวคิ้วนะครับ ถ้าหัวคิ้วของคุณไม่มีอาการเกร็ง แสดงว่าช่วงนั้นคุณมีความรู้สึกที่สบายผ่อนคลาย คุณลองสังเกตดูสิครับว่าสามลักษณะของอาการทางร่างกายสามตำแหน่งนี้เมื่อไม่มีการเกร็ง จะทำให้คุณสบายอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า ลองผ่อนคลายสามตำแหน่งนี้นะครับ แล้วเรามาเล่าสู่กันฟังอีกครั้ง